แม่ป้อมสอนลูกนะคะ วันนี้มานั่งคุยนะคะ นั่งคุยกับลูกๆนะคะ ลูกๆ โดยเฉพาะลูกๆวัยรุ่นที่ดื้อนะคะ ไม่ฟังพ่อแม่ เริ่มเป็นตัวของตัวเอง ฮอร์โมนพลุกพล่านเริ่มเป็นวัยรุ่นนะคะ ก็อยากจะมาบอกนะคะ เพราะว่าในช่องของแม่ป้อมเนี่ยจะมีเด็กวัยรุ่นดูอยู่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็เลยอยากจะมาพูดถึงเรื่องฝากถึงลูกๆนะคะ คนที่ดีอยู่แล้วก็ขอให้ดีตลอดไปนะคะ ส่วนคนที่ดื้อกับพ่อแม่นะคะ อยากจะบอกว่าให้รักพ่อแม่ให้มากๆนะคะ บางครั้งคำพูดคำด่าคำบ่นของพ่อแม่ทั้งหมดคือความรักเพื่อให้เราเป็นคนดีนะคะ เป็นเด็กดี อ่า ไม่เป็นภาระของสังคมนะคะ ดูแลตัวเองได้นะคะ บางครั้งคำพูดของพ่อแม่แต่ละคนอาจจะไม่เพราะเสนาะหูนะคะ เพราะว่าคนแต่ละคนก็จะมีวิธีการพูดที่ไม่เหมือนกันนะคะ ทั้งหมดทั้งสิ้นอยากให้ลูกๆรู้ว่าพ่อแม่ก็คือยอมเหนื่อยยากยอมอดเพื่อให้ลูกอิ่มนะคะ อ่า ทุกอย่างก็คือทำเพื่อลูกนะคะ เพราะสุดท้ายแล้ว พ่อแม่ก็คงอยู่ได้ไม่ถึงร้อยปีใช่ไหมคะ สิ่งที่เขาทำไว้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นอะไรต่างๆ ก็ล้วนทำไว้ให้ลูกๆทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะ รักพ่อแม่ให้มากๆนะคะ อย่าดื้อมากนะคะ เพราะว่าพ่อแม่เราเนี่ย อายุมากขึ้นทุกอย่างก็เริ่มถดถอยนะคะ ร่างกายก็เริ่มถดถอยลงเรื่อยๆ ในขณะที่เราเข้มแข็งขึ้น เราแข็งแรงขึ้น พ่อแม่ก็เริ่มเหนื่อยล้าลงนะคะ สายตาก็เริ่มฝ้าฟางหูก็เริ่มไม่ดีนะคะ ก็เริ่มแก่เฒ่าเหมือนไม้ใกล้ฝั่งนะคะ ก็ให้ความสำคัญกับพ่อแม่ด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าพอเราโตขึ้นปีกกล้าขาแข็งแล้วก็ลืมบุญคุณ เถียงพ่อแม่อะไรเงี้ย คำพูดของเราบางครั้งอาจจะทำให้พ่อแม่แบบเสียใจ แล้วก็เก็บเอาไว้นะคะ พออายุมากขึ้นถ้าเกิดว่าคนแก่ๆที่อายุมากขึ้นไม่มีอะไรทำก็เริ่มจะเป็นเด็กนะคะ เริ่มที่จะขี้น้อยใจ อยากเป็นคนสำคัญ คือจริงๆทุกคนอยากเป็นคนสำคัญ ลูกๆก็อยากเป็นคนสำคัญ พ่อแม่ก็อยากเป็นคนสำคัญนะคะ ก็อยากจะมาบอกว่ามีอะไรก็พูดคุยกันนะคะ เพราะว่าไม่มีความสำเร็จไหนที่จะทดแทนครอบครัวได้นะคะ ถึงครอบครัวจะไม่ได้ร่ำรวย ไม่ได้มีเงินทองมากมาย แต่ถ้าเรารักกันอยู่กันแบบอบอุ่น มีอะไรพูดคุยกัน มีอะไรกินด้วยกัน มีอะไรแบ่งปันกันนะคะ ก็มีความสุขดีนะคะ ก็วันนี้แม่ป้อมก็อยากจะมาบอกให้ลูกๆว่า ให้รักพ่อแม่ให้มากๆนะคะ อย่าดื้อนะคะ อย่าดื้อกับพ่อแม่ ทุกอย่างคำพูดคำบ่นคำด่าคิดว่าเป็นความรักของพ่อแม่ฝากไว้ด้วยนะคะ ลูกๆทั้งหลายไว้เจอกันนะคะ